สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวโลตัสถนนบรรทัดทองครับผม ที่นี้มีอาหารหลายอย่างครับผม มีแมลงทอดทุกชนิดครับผม ผมมาถ่ายวิดีโอที่นี่เป็นครั้งแรกเลยครับผม คนเยอะแยะคึกคักมากเลยครับอันนี้ที่ขนมอะไรครับผม ผมไม่รู้จักเลยครับผม ส่วนอาหารนี้ผมรู้จักครับ คืออาหารญี่ปุ่นครับผม ดูแล้วน่าทานมากเลยครับผม ที่นี้มีแต่ของแซ่บๆทั้งนั้นครับผม อันนี้คือของโปรดผมเลยครับผม ทุเรียนแสนอร่อยครับผม ราคาไม่แพงครับมีกงด้วยครับผม กงถุงละร้อยห้าสิบครับส่วนนี้ขนมญี่ปุ่นครับผม เป็นฮอทดอกของญี่ปุ่นครับ น่าทานมากเลยครับอันนี้ก็ขนมญี่ปุ่นเช่นกันครับผม เป็นขนมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นครับอันนี้ก็ผัดไทยครับผม ผัดไทย อาหารของคนไทยครับผม ดูแล้วน่ารับประทานมากๆเลยครับปลาหมึกย่าง สามห้า สามไม้หนึ่งร้อยครับผม ปลาหมึกตัวใหญ่ๆน่าทานจัง ขอบคุณทุกการรับชมครับผม ที่นี้มีแต่อาหารอร่อยๆครับผม คอหมูย่างของโปรดผมเลยครับ อร่อยมากๆถ้าได้กินกับเบียร์ครับผม อันนี้ก็จะเป็นอาหารอะไรไม่ทราบ